สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี้เราก็มาพบกันตอนประมาณหลัก สองทุ่มพอดีนะครับ ก็จะมาอัปเดตพอร์ตของลุงนะครับ พอร์ตของลุงก็เริ่มต้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เก้าพัน ลงมา แปดพัน ลงไป หกพัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่า เพราะว่าลุงเติมเข้าไปอีกพันหนึ่งครับ เนื่องจากลุงเห็นว่าตัว SIX นั้นมีโอกาสกลับตัวนะครับ SIX มีโอกาสกลับตัวลุงก็เลยเติมเข้ามานะครับ ราคาปกติของที่ลุงเติมเข้ามาก็อยู่ประมาณ สามพันหก สามพันสองร้อย นะครับ ซึ่งถ้าดูตอนนี้ราคาของ SIX นั้นก็มีการกลับตัวขึ้นมานิดหน่อยลุงเข้าตอนที่ ห้าแปดแปด นะครับ เดี๋ยวไปดู history เดี๋ยวลุงให้ดูนะครับ ก็ซื้อ หนึ่งพัน ที่ ห้าจุดแปดแปด เข้าครั้งแรกก็ แปดจุดหก เข้าครั้งที่สองก็ สาม ไอ้ เจ็ดจุดสามเก้า นะครับ แล้วก็ ห้าจุดแปดแปด ซึ่งตอนนี้ลุงก็เห็นว่าเขากำลังมีการกลับตัวนะครับ ลุงก็อาศัยหลักการดูจากวิธีการที่กราฟจะกลับตัวนะครับ หรือว่าตัว หุ้นจะกลับตัวก็คือเขาจะต้อง ลงมาใกล้ตัวเส้นด้านล่างของตัวกรอบ linear regression นะครับ ถ้าดูจากกราฟของ BITKUB เราก็จะไม่รู้นะครับ เราต้องไปดู Trading View นะครับ ที่ตัว SIX นะครับ แล้วก็ที่ Trading View นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะ เมื่อเขาไม่ใกล้เส้นตัว linear regression ตรงนี้เขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไป แล้วก็มีการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band พอบีบเข้ามาเสร็จก็จะมีการข้ามข้ามกึ่งกลางของ Bollinger Band อีกประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ ก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ หรือว่าเป็นวันอาทิตย์ก็ได้นะครับ ราคาเขาก็จะโดดโดดขึ้นไปนะครับ เขาก็จะไซด์เวย์กลับขึ้นไปที่ประมาณ สิบสี่ บาท สิบห้า บาท สิบหก บาทนะครับ โดยที่เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะครับ ชนชน เส้น linear regression ด้านล่างนะครับ ก็จะค่อยๆบีบตัวเข้ามา ทุกอย่างก็จะบีบตัวเข้ามาประจวบเหมาะตรงวันนี้ประมาณสักน่าจะเป็นวันวันอ่าหน้าประมาณวันพุธหรือวันพฤหัสหน้านะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จากลักษณะที่ลุงดู curve ดูกราฟที่ผ่านมาของเขานะครับ เขาก็จะมาชนตรงนี้แล้วก็ดีดตัวเลยขึ้นไป แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบมานะครับ แล้วก็มาอยู่ในกรอบแถวๆนี้ก็ค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นไป ถึงจะลงมาก็ลงมาไม่มากนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่ามีโอกาสอย่างเดียวคือมีการดีดตัวกลับขึ้นไป เห็นตัววันนี้ไหมครับ เขามีการดีดตัวขึ้นไปถึง หก บาทกว่านะครับ ก็มีแรงซื้อเข้ามานะครับ มีปริมาณการซื้อเข้ามา สอง วันติด ซึ่งวันนี้ก็มีการเทขายไป ขายตามกำไรไปนะครับ วันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นประมาณอ่าเป็นมีไส้เทียนด้านล่างด้านบนนะครับ นั่นก็หมายความว่าในในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะโดดขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็รอให้ตัวเส้นของ Bollinger Band นั้นบีบเข้ามาเจอกันตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับ อีกประมาณน่าจะเป็นวันจันทร์วันอังคารนะครับ จันทร์ก็วันอังคารก็จะมีการดีดตัว sideway กลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มอย่างที่เราดูกันนะครับ ส่วนตัวอื่นที่ตัวอื่นที่มีก็น่าจะเป็นตัว ซี วี ที CVC นะครับ CVC ก็สวยนะครับ เริ่มดีดกลับตัวขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับว่าเมื่อเขาจะมาชนกรอบด้านล่าง เขาก็ต้องมีการดีดตัวกลับขึ้นไป เมื่อพอดีดตัวกลับขึ้นไปเสร็จตัว Bollinger Band ต้องบีบตัวเข้ามาหากัน พอบีบตัวเข้ามากัน จังหวะก็น่าจะมาอยู่ตรงกึ่งกลางตรงของ linear regression ตรงนี้ ก็จะมีการดีดตัวราคาขึ้นไปสูงนะครับ ดีดตัวราคาขึ้นไปสูงถึงใกล้ สิบสอง บาท ก็จะดีดตัวกลับลงมา เขาจะอยู่ในกรอบนี้นะ คือเขาจะเล่นอยู่ในกรอบ linear regression นี้นะครับ ก็มีเลยไปบ้างนิดหน่อยนะครับ เลยขึ้นไปแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ในกรอบ แล้วก็มีการขยายตัวบีบตัวของ Bollinger Band อยู่ในกรอบนะครับ ราคาก็จากตอนนี้ก็เป็นการดีดตัวกลับขึ้นไป ราคาก็จะ sideway down ครับ ก็ราคาอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด บาทกว่า ก็น่าจะขายขาดทุนไป เพราะว่าตัวนี้ถ้ารอนานลุงเข้าที่ประมาณ สิบสอง บาท ตัวนี้นะครับของ ซี วี ซี วี ซี นี่ลุงเข้าที่ สิบสอง บาท ฉะนั้นตอนนี้ราคาสูงสุดที่ลุงจะได้ก็คือ สิบ สิบเอ็ด บาทกว่าๆลุงคิดว่าถ้าเกิดไป สิบสอง บาทลุงก็ขายขาดทุนออกไป ก็ไปซื้อตัวใหม่คริปโตไม่ใช่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปซื่อสัตย์กับมัน เราไม่ต้องไปรอมัน ถ้ารอมันก็รออีกนานนะครับกว่ามันจะกลับตัวกลับเทรนของมันก็ยาวนานนะครับฉะนั้นลุงก็รอจังหวะให้มันขึ้นไปที่ สิบสอง บาท ใกล้ สิบสอง บาทลุงก็ขายเพื่อไปลงทุนตัวอื่นนะครับ อย่างตัว บี ซี ที เห็นไหมครับว่าเขามีการกลับตัวมาแล้ว แล้วเขาก็มีการย่อตัวลงมาอีกนะครับครับตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าเขามาถึงกรอบด้านล่างแล้วก็ชนกรอบด้านล่างก็มีการกลับตัวนะครับพอกลับตัวก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป ก็มีการขายทำกำไรตรงแถวๆนี้นะครับ ปิดแบบนี้ก็คือในวันถัดไปก็มีการน่าจะมีการสีเขียวก็ค่อยๆ กลับตัวขึ้นไปนะครับก็จะค่อยๆ sideway ราคาก็ยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ลงมาล้านสองสี่นะครับวันหน้าก็อาจจะขึ้นไปที่ล้านสามได้นะครับในอีกไม่ไม่กี่วันนี้นะครับก็น่าจะกลับไปที่ล้านสามเพราะว่าดูจากแนวโน้มแล้วนะครับก็คือว่าตัวตัว Bollinger Band นั้นก็บีบตัวเข้ามานะครับก็ใกล้จะชนตรงนี้นะครับน่าจะเลยกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นถ้าในวันพรุ่งนี้นะครับราคาเกยราคาเลยกึ่งกลางขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี ราคาก็จะดีดกลับตัวมานะครับราคาก็จะไปที่ประมาณล้านสามล้านสี่นะครับก็จะค่อยกลับตัวไปนะครับนี่ก็เป็นวิธีการดูง่ายๆนะครับว่าจากกรอบของ linear regression นะครับจะเป็นกรอบภาพโดยรวมของราคาของหุ้นก็คือการจำกัดราคาของหุ้นให้อยู่ในกรอบ หรือมันจะเป็นอาการโดยเฉลี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีมีกรอบแบบนี้ราคาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยู่ในกรอบ เราเห็นเราก็ทำนายได้นะครับว่าเขาจะเป็นทิศทางไหนนะครับ เห็นไหมเขาอยู่ในกรอบมาโดยตลอดจนกระทั่งตัวนี้เขามาเปลี่ยนทิศนะครับ ตัวนี้ปกติก็คือว่าตัว linear regression ตรงนี้ก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่พอเขามาเปลี่ยนทิศทางทิศทางตรงนี้นะดูทิศทางที่เขาเปลี่ยนนะครับ เดิมทีก็จะ sideway up ใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นทิศทางอยู่ในกรอบของตัว linear regression พอตัวนี้เขาลงมาหนักเขาก็เลยเปลี่ยนทิศทางมาลงเป็นขาลง ตัวนี้ก็ยังลงอยู่ยังไม่หมดนะครับ ก็เป็นอ่าเป็นขาที่เป็นการลงครั้งที่เป็นไม้ที่หนึ่งก่อนที่เป็นไม้ที่สองแล้วก่อนที่เป็นไม้ที่สามน่าจะเป็นไม้ที่สี่ที่ห้าแถวๆนี้ก็เป็นเป็นขาลงนะครับยังคงเป็นขาลงยังไม่จบยังไม่จบกราฟที่ห้านะครับฉะนั้นก็ยังลงต่อเนื่องนะครับฉะนั้น ตัว CVC ตัว Bitkub หมายว่า Bitcoin นี่ก็คงต้องลงอีกนานนะครับ ก็ลงอีกน่าจะลงรออีกที่ประมาณสักถ้าแบบนี้ก็น่าจะประมาณ แปด แปด เก้า แสนนะครับ ซึ่งมีโอกาสลงมาถึง สองแสน ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนทิศนะครับ ก็มีโอกาสลงกลับมาถึง สองแสน ถ้ายังไม่เปลี่ยนทิศขาลงนะครับ วิธีการเปลี่ยนทิศขาลงก็คือต้องมีการซื้อกันเรื่อยๆ ซื้อจนทะลักขึ้นไป เปลี่ยนทิศตัว linear regression ให้เป็น sideway up นะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นดังนั้นตัวนี้อ่าก็ยังคงเป็นขาลงแล้วมีการพักตัวนะครับ แล้วก็จะ sideway ไปด้านข้างนะครับก่อนที่จะไปชนกรอบ แล้วก็พอชนกรอบเสร็จชนกรอบด้านบนตรงนี้เสร็จก็ตัดสินใจว่าถ้าเกิดชนกรอบแล้วพุ่งขึ้นไปเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ดีก็จะสามารถกลับแนว linear regression แต่ถ้าเกิดไม่พุ่งก็ชนกรอบแล้วก็เด้งลงต่อ แบบนี้ก็เป็น sideway down ก็จะลงต่อมาเรื่อยๆนะครับถ้าชนกรอบแล้วลงนะครับแล้วก็ขอให้ขึ้นไปชนกรอบแล้วทะลุกรอบไปให้ได้นะครับในตรงนี้เป็นจุดจุดลงจุดสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆนะครับ ตัวนี้จะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป จนกระทั่งสร้างเทรนใหม่ก็คือตัว linear regression sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับตัว Bitcoin ก็เป็นแนวนี้นะครับ ซึ่งเราดูมาแล้วก็น่าจะเป็นทำนองนั้นนะครับ กลับมาดูเหรียญไทยกันอีกตัวนึงครับ ตัวนี้ก็เป็น sideway up นะครับ ก็เป็นซื้อทิ้งไว้เขาก็จะไม่ขึ้นอย่างเดียวเขาก็จะขึ้นอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ทุกคนจะเข้าซื้อในราคาประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาชนตรงนี้แล้วชนตรงจุดล่างนะ ตรงนี้ก็รอให้โอกาสจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดูชัดๆนะครับว่าเขาก็จะเลยเลยกรอบโดยกรอบ linear regression มานิดหน่อยนะครับ จากเดิมทีนะก็คือตัวนี้เขาเขาก็พุ่งเลยขึ้นไปนะครับ พุ่งเลยกรอบ linear regression นะครับ ซึ่งปกติจะต้องอยู่ในกรอบแบบนี้นะ ก็คือมีการดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ สุดท้ายก็กลับมาอยู่ในกรอบ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบ ก็ไหลตกลงมาถึงตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือมาถึงตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ถ้านักลงทุนทั่วไปท่านที่ตาเร็วนะครับ ก็จะเข้าทำการช้อนนะครับ เพื่อพอจากตรงนี้เสร็จเขาก็จะ sideway ดีดกลับขึ้นไป นี้ก็ sideway มาทางนี้อยู่ในกรอบ สี่ร้อย สามร้อย นะครับ แล้วก็จะค่อยขึ้นไปที่ หก เจ็ดร้อย นะครับ ทีนี้นะครับก็เป็นไปตามกรอบของตัว linear regression นอกจากว่าถ้าตรงนี้ก็คือถ้าลงต่อเรื่อยๆ จนกระทั่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเทรดเปลี่ยนแนวเทรดก็คือตัว linear regression ก็จะหันหัวลงนะครับ ก็จะเป็น sideway down นะครับ ถ้าตัวนี้ลงมานานนานจนทะลุลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนกรอบตรงนี้ก็จะ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ช่วยกันให้ราคานั้นดีดกลับขึ้นไป ตัวนี้ก็จะไปสูตรไปพิสูจน์ว่าเป็นแนวโน้มยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเลยมาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นนั้นว่าเปลี่ยนเทรนแน่นอนครับ เปลี่ยนเทรนก็ตัว linear regression sideway down ราคาก็ยิ่งตกไปเรื่อยๆนะครับดังนั้น Bitkub ราคาเหรียญของ Bitkub เนี่ย Bitcoin KUB นี่ก็ต้องดีดกลับนะครับ ต้องมีราคาดีดกลับขึ้นไป ฉะนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า ส่วนตัว IOST นี่ก็มีการดีดกลับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าพอมาชนด้านล่างเสร็จเขาก็มีการดีดกลับขึ้นไปด้านบน แล้ววันนี้เป็นวันแรกที่พุ่งพ้นตัว ตัว parabolic SAR นะครับพอมาตรงนี้ปุ๊บราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ขอให้เป็นตัวสุดเป็น ลูกที่ขึ้นลูกที่ห้านะครับ ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าต้องดูก่อนนะครับ เป็นคลื่นลูกที่ ห้า หรือเปล่านะครับ เราต้องมานับกันนะครับว่าลงมาถึง ห้า หรือยังอ่าหนึ่งมาสอง มาสามมาสี่มาห้าตรงตรงนี้ก็จะเป็นจุด rebound นะครับ ก็ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยแบบนี้นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ ก็จะเป็นการหักหักมุมของตัว linear regression ให้มี sideway ตรงบริเวณนี้นะครับ ขึ้นไปที่สองบาท สาม บาท ก็ต้องดูตัว time frame week ช่วยนะครับ เพราะ time frame week แน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าเข้ามาอยู่ตรงจุดที่จะต้องกลับตัวตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นอีกประมาณ สอง อาทิตย์นี่ก็จะเห็นว่าราคาก็จะค่อยกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมาชนตรงนี้พอมาชนตรงนี้เสร็จเขาก็จะไหล sideway กลับขึ้นไป ทีนี้ราคาก็จะไปที่ประมาณสัก สี่ บาท ตัวนี้ก็ทนรอไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้ามาเป็นมั่งเมาแล้วก็ทนทนเอาอีกนิดหน่อยนะครับ อีกประมาณสัก สอง อาทิตย์นะครับ ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป สาม อาทิตย์ สี่ อาทิตย์ ห้า อาทิตย์ หก อาทิตย์ เจ็ด อาทิตย์ แปด อาทิตย์ เก้า อาทิตย์ น่าจะไปอีกประมาณสัก มีนาเมษาถึงกรกฎาเลยนะครับ ราคาจะกลับขึ้นไปที่ประมาณ สี่ บาท ตัวนี้ก็รอทนรอรวยหน่อยนะครับตัวนี้ก็ค่อยๆ ทนรอไปนะครับ ตัวถัดมาดูทุกตัวหรือยังครับ ดูหมดทุกตัวแล้วดูที่ค่าเงินบาทกับค่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ วันนี้แถมให้ครับ ค่า ยู เอส ดอลลาร์ค่าเงินบาทนะครับ ราคาตอนนี้ก็ สามสิบสามจุดสอง นะครับ ก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาเห็นไหมครับ มีการดีดตัวกลับขึ้นมาเดิมทีนั้นลงมาที่ สามสิบ บาท แล้วก็ค่อย sideway กลับขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ในกรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นกรอบ sideway up ดังนั้นตัวนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมาราคาก็ประมาณ สามสิบหก บาท ปีนี้น่าจะได้เห็น สามสิบหก บาทนะครับสำหรับตัว ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาท เราก็จะเห็นราคาที่ สามสิบหก บาท แน่นอนนะครับว่าเพราะว่าเราดูจากนี้เราก็เห็นแล้วนะว่าตรงนี้ตรงไหนจะไปตรงไหนนะครับ กรอบก็อยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ดูอยู่แค่นี้นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องไปดู A B C D C ของลุงโฉลกก็ได้ ซี ดี ซี Action Action อะไร Action Zone ของลุงโฉลกก็จะมีเขียวซื้อแดงขาย อันนี้เราไม่ต้องสนใจเรามาดูตัวนี้ดีกว่า ดูกรอบใหญ่ของเราใช่ไหมกรอบ linear regression เราอยู่แค่นี้ ก็คือว่าถ้าลงมาอยู่ใกล้กรอบด้านล่าง เราก็ซื้อพอใกล้กรอบด้านล่างซื้อเสร็จราคาก็เด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไปพออยู่กรอบด้านบน ใกล้กรอบด้านบนเสร็จจะถึงหรือไม่ถึงก็ประมาณใกล้ๆด้านบน ขายด้านบนก็ได้กำไรแล้ว จากจุดนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ จากตรงสามสิบ บาทขึ้นไปที่ สามสิบหก บาทก็ขาย ขายทิ้งเราก็ได้กำไรมาเรียบร้อยเราก็รอซื้อตอนที่มันดีดลงมาเหลือประมาณ สามสิบสอง บาท ค่อยๆเข้าซื้ออีกที เล่นอยู่แค่ประมาณนี้ครับ มันก็จะ sideway ขึ้น sideway ลงอย่างนี้นะครับ ก็เรามันก็ไม่ต้องไปสนใจ ตัวเขาเรียกอะไร ตัว indicator ธรรมดาธรรมดาแบบ ซี ดี ซี Action Zone ของลุงโฉลกนะนั่นมันมันเป็นที่ถ้าเขียวให้ซื้อถ้าแดงให้ขาย มันก็จะง่ายเกินไป แต่อันนี้คือดูการขึ้นลงง่ายๆนะครับ มันก็จะมีกรอบให้เห็นอยู่เนี่ยมีกรอบมาลงมาล่างถึงกรอบด้านล่าง ก็แน่นอนมันต้องเด้งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อจากกรอบด้านล่าง พอซื้อจากกรอบด้านล่างเสร็จก็ขึ้นไป ทีนี้มันจะขึ้นจะลงยังไงก็แล้ว แต่ประเด็นคือเราต้องขายต้องต้องมาทำการทำกำไรตอนที่มันขึ้นมาข้างบนสุดแถวนี้เห็นตัวนี้ก็ขึ้นมาบนสุดแถวนี้ก็ขายขายเสร็จมันก็ลงมาลงมาชนตัวล่าง เราก็ซื้อด้านล่าง ปล่อยให้มันทำกำไรขึ้นมา นี้เราก็อดทนรอได้ เพราะว่าเรารู้ว่ากรอบล่างกรอบบนอยู่ที่ตรงไหนนะครับเราก็รู้ว่ากรอบบนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสี่ บาทนั่นมันขึ้นมา สามสิบสี่ บาทก็ขายก็กำไรหนึ่งละหนึ่งจุดละนี้มันก็ sideway ลงมา เราก็รู้ว่ามันจะต้องลงมาชนตรงตรงนี้แล้วมันก็จะเด้ง เราก็ซื้อตรงนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นมาชนตรงนี้ สามสิบห้า บาท ก็เด้งลงมา ถ้าเกิดมัน sideway ลงมาครั้งนี้ก็ลงรอซื้อที่ สามสิบสอง บาท อันนี้มันง่ายกว่าง่ายกว่าที่จะไปเล่นเขียวแดงขายอะไรพวกนั้น นี่เรารอซื้อเอาตามแนวแนวรับแนวขึ้นนะครับ แนวต้านของมัน ยังไงจะไม่เกินกรอบนี้นะใช่ไหมครับ หมายความว่าทั้งหมดที่ดูมานะครับ ก็จาก SIX ใช่ไหม ดูจากเหรียญ SIX ก็แล้วกันนะครับ เข้ามาอยู่ในกรอบเสร็จพอเข้ามาอยู่ในกรอบเสร็จก็วิ่งขึ้นไปชนด้านบนชนด้านบนเสร็จมันก็ต้องลงมา sideway ลงมาโดนชนด้านล่าง ชนด้านล่างเสร็จ ถ้ามันพุ่งปี๊ดขึ้นไปก็ให้มันเลยไปนะครับมันก็จะขึ้นเลยไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้เราก็ขึ้นมาเราก็ตั้งตั้ง cut profit แถวๆนี้นะครับแล้วก็ลงมาฟับมันก็จะ sideway อยู่ด้านบนกรอบด้านบนสักระยะพอมันลงมาถึงข้างล่างเราค่อยซื้อนะครับอันนี้เป็นอาทิตย์นะครับเป็น time frame week เราต้องดู time frame day นะครับ time frame week ก็บอกว่าจะจะเด้งตรงนี้นะครับพอมันเด้งก็ก่อนที่มันจะเด้งเราก็เข้าเข้าซื้อนะครับจุดที่มันใกล้สุดก็คือ ห้า บาทกว่าๆนะครับแถวๆนี้พอซื้อเสร็จมันก็เด้งขึ้นไป หก บาทนะครับพอเด้งขึ้นไป หก บาท เด้งขึ้นไป หก บาทเด้งขึ้นไปประมาณ สิบ สิบ สิบหก บาท มันก็ถึงจุดใกล้ขาย เราก็ทำการตั้ง cut loss ไว้แถวนี้ก็ซื้อตั้งแต่ ห้า บาทกว่าขึ้นไป สิบหก บาทแล้วก็ขายนะครับไม่ต้องไปดูเขียวแดงอะไรทั้งสิ้นเพราะเขียวแดงมันจะหลอกเรานะครับจะหลอกเราให้ซื้อขายซื้อขายก็เสียเสียค่า เสียค่าซื้อขายเสียให้โบรกเกอร์ไปดังนั้นเราก็ซื้อขณะซื้อครั้งแรกก็คือขณะที่มันลงต่ำสุด แล้วขายก็คือขายจังจุดที่มันสูงสุดดังนั้นเราซื้อซื้อต่ำสุดซื้อแล้วก็ขายเวลาที่มันขึ้นสูงสุด อย่างนี้เราก็ได้กำไรมากมาย อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีไม่กี่คนนะครับที่รู้เทคนิคนี้นะครับ อย่าบอกต่อนะครับ รู้ไว้แค่ท่านนะครับท่านกับแอดมิน channel นี้เท่านั้นนะครับ อย่าบอกต่อใครนะครับ ในเทคนิคนี้นะครับ ให้เก็บเป็นความเงียบความเอาไว้ในใจทุกของทุกคนนะครับ ให้รวยอยู่คนเดียวนะครับ ให้ท่านพิจารณาดูอยู่คนเดียวนะครับ อย่าไปบอกต่อใครนะครับ ให้เป็นความลับนะครับ ลุงขอนะครับ ลุงไม่อยากให้ใครมาร่ำรวยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตามที่ลุงว่านี่ก็คือพอจะเข้ามาแถวๆนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นไปแถวๆนี้แล้วก็รอขายแถวนี้ มันก็จะเด้งลงมาแถวนี้เราก็รอรับตรงนี้ก็เด้งขึ้นไปแถวนี้ก็ขายแถวนี้ อันนี้เป็นความลับนะครับร่ำรวยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกของ Channel นี้นะครับ ยังไงก็ฝากให้ สมัครสมาชิกแค่ ห้าสิบ บาท ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างของตัวคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ากดสมัครสมาชิกท่านก็เข้าสมัครสมาชิกก็เสียแค่ห้าสิบ บาทรายเดือนนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็ ห้าสิบ บาทก็โอ้ถูกนะครับ ซื้อเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับ แต่เงินที่ท่านจะได้จาก channel นี้ก็คือท่านจะรู้ว่าวิธีการเข้ามาที่ตรงนี้ เราก็ปล่อยให้มันเด้งกลับขึ้นไปที่ชนที่ตรงนี้ เราก็ขายตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้มัน sideway ลงมา เราจะซื้อก็ต่อเมื่อมันอยู่ได้ใกล้ๆเส้นตัวนี้นะครับ ซื้อใกล้เส้นตัวนี้มันก็เด้งขึ้นไป โอ้กำไรมากกว่า ห้าสิบ บาทเยอะแยะนะครับ ยังไงก็ฝากให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับ เป็นสมาชิก channel นี้จะได้อะไรบ้าง อย่างน้อยก็ได้รู้จากคลิป เราก็รู้จากความเคลื่อนไหวของแต่ละรู้จากวิธีการที่จะไปนำดูวิธีการต่างๆนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง JFIN ที่เราดูกันมาหลายๆรอบนะครับ JFIN นะเราก็จะเห็นว่าก็ไปชนกรอบเห็นไหมอันนี้เป็น time frame day นะพอเขาก็จะมาชนกรอบตัวนี้ ถ้าเกิดเขาไหลต่อมาเขาก็จะเปลี่ยนแนว linear regression ให้มาเป็น sideway down ลงมานะครับ มันก็จะอยู่ในกรอบขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องมารอการพิสูจน์ของเขาว่าเขาจะดีดกลับเมื่อไหร่นะครับ ซึ่ง time frame week จะเป็นส่วนตัดสินใจ ซึ่งถ้าเป็นตรงนี้ time frame week ก็ยังอยู่อีกตั้งเยอะ เพราะว่าเขาอยู่โซนด้านบน เพราะฉะนั้นราคาก็ยังอยู่ด้านบน ตอนนี้ก็คือราคาก็อยู่อ่าอยู่เหนือกึ่งกลางของ Bollinger Band แล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลางของ Linear Regression เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีดกลับลงมาชนตัวนี้นะฮะชนตัวนี้ก็หมายความว่าออกมาจากนอกกรอบก็หลุดหลุด เจ็ดสิบแปด บาทลงมานะฮะดูนะครับว่าเขาจะหลุดมาประมาณลงมาถึง หกสิบ หรือเปล่านะครับ น่าจะลงมาที่ เจ็ดสิบแปด น่าจะจุดต่ำสุดหรือมาที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไป เพราะว่าตัว Bollinger Band กำลัง ย่อตัวเข้ามาหากันนะครับ เมื่อไหร่ที่ย่อตัวเข้ามากันใกล้ๆกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับ แล้วราคาอยู่เลยกึ่งกึ่งกลางของ Bollinger Band ไปด้านบน ราคาก็จะค่อยดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณ สองร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนี้ก็พอรู้กันแค่channel เรานะครับ อย่าไปบอกคนอื่นนะครับให้เข้ามาดูแย่ๆมันแล้วแต่ท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านรู้ท่านเห็นไหมเขาก็อยู่ในกรอบตัว linear regression นี้เนี่ยก็มาจนสร้างกรอบ พอสร้างกรอบเสร็จ ราคาก็พุ่งขึ้นไปทะลุทะลุกรอบขึ้นไปได้ สอง เส้นนะครับ แล้วก็ลงมาอยู่ในกรอบ แล้วก็sideway อยู่ในกรอบขึ้นไปชน จนเสร็จก็sideway ลงมา พอเขาเริ่มสร้างกรอบได้เป็นกรอบที่แน่นอนแล้วนะก็จะขึ้นไปแล้วก็sideway ลงมาชนกรอบด้านล่างก็sideway ขึ้นไปด้านบน ชนกรอบด้านบน ทีนี้ก็ราคาก็จะประมาณ สองร้อย กว่าบาทตอนนี้ก็คือว่าท่านอยากจะได้ตังค์ท่านก็เข้าที่ประมาณราคาต่ำสุดนั่นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท รอซื้อที่ เจ็ดสิบ บาท หรือถ้ารอไม่ไหวก็เข้าที่ เจ็ดสิบแปด บาทได้เลยนะครับ ราคาก็จะค่อยเด้งกลับขึ้นไปเหมือนตัวเหรียญ SIX เห็นไหมพอมาชนกรอบด้านล่างปุ๊บเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นโซนขาขึ้นนะครับใน time frame week กับ time frame day เนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ sideway up นะครับฉะนั้นก็ถือได้ยาวนะครับ ยังไงก็กด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับยังไงไม่ต้องไปบอกใครต่อนะครับ ให้เป็นความลับเฉพาะพวกเรานะครับ ให้รู้เรียนรู้แต่เฉพาะพวกเราให้รู้แค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องไปบอกใครนะครับ รวยแค่เราก็พอแล้วนะครับ รวยแค่เราก็พอนะครับอย่าไปบอกใครนะครับ เดี๋ยวเขาจะรวยกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ